สวัสดีครับ พบกับไทเกอร์มินทีวีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องของไลน์แมนดำที่มีการ ไป ประท้วงกัน นะครับ ก็มีการไปประท้วงที่ตึก ที วัน นะครับ เป็นสำนักงานของไลน์แมน ประเทศไทย นะครับ ก็เมื่อกลางสัปดาห์เรื่องปัญหาเรื่องปรับราคาค่าส่ง อาหารแหละ ตอนนี้อาหาร อาร์ เอ็ม เอฟ กับงานสั่งซื้อเนี่ยมันเหมือนราคามันเท่ากันเลย ผมอยากให้เปลี่ยนแปลงเรื่องการ อาร์ เอ็ม เอฟ แน่นอนคุณไม่จำเป็นต้องไปสั่งอาหาร ร้านอาหารทำให้เรา แต่งานสั่งซื้อเนี่ยคุณไม่บวกเพิ่มให้เราเลยเหรอ หนึ่ง เราต้องโทรหาลูกค้า เราต้องโทรหาร้านอาหารว่าเปิดหรือเปล่า ร้านอาหารไม่เปิดทำยังไง ให้ลูกค้ายกเลิกได้ไหม เงื่อนไขยังไงต้องให้ ซี เอส ยกเลิกจริงๆแล้วอ่ะเรื่องพวกเนี้ย ร้านอาหารปิดอ่ะ ถ้าคนไม่ไม่ตอแหลอ่ะ ยังไงอ่ะ ลูกคุณก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่ามันอาจจะมีเคสที่ ปิดจริงหรือเปล่า อาจจะโกหกลูกค้า อะไรประมาณนี้ อันนั้นคุณก็ต้องไปจับผิดกันเองเนาะ แต่หนึ่ง มันไม่มีใคร หา มัน มันเอ่อ คืออยากให้เพิ่มงานสั่งซื้อขึ้นมานิดนึง นะครับ เพราะว่างานสั่งซื้อจะไปเท่างาน อาร์ เอ็ม เอฟ มันไม่ work เพราะว่าเจอร้านอาหารดังๆ เจ้าดังๆที่ไม่ค่อย เข้า อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยแม่งตาย ไม่งั้นคุณอ่ะต้องเอาเซลล์อ่ะ ตะเวนหางานที่เป็นงานสั่งซื้อที่ลูกค้าเคยสั่งเข้ามาเนี่ย คุณต้องเอาเซลล์วิ่งเข้าไปหาร้านร้านอาหารพวกนี้ ว่าจะทำยังไงว่าพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่สมัคร จี พี กับผมไม่เป็นไร แต่พี่สมัครแอปกับผม เพื่อให้เพื่อให้การสั่งซื้อทางลูกค้าได้ง่ายขึ้น เพราะว่าไง เพราะว่า งานอาหารมันส่งเท่ากันแล้วอ่ะ คุณไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องไปอะไรแล้วอ่ะ ยังไงคุณก็ให้เขาสมัครเข้ามาเป็น database เข้ามาเท่านั้นเอง เราให้เขามีทั้งมือถือเครื่องนึง นี่ทำอย่างนี้นะ ไปเข้าไปสอนเขาอ่ะ ร้านดังๆบางทีไม่มีนะเว้ย กูต้องไปจอด กูต้องไปรอนะเว้ย พูดง่ายๆนะวันหนึ่งที่ตอนนี้ที่มันลดมาแล้วอ่ะ ไม่มีใครรับนะเว้ย งานไม่มีใครรับสุดท้ายอ่ะทำไงป่ะ ไลน์แมนก็อาจจะตัดคำว่าร้อยห้าสิบออก สามร้อยออก ก็อาจจะเป็นห้าร้อย ห้าร้อยขึ้นไป อีสอง แน่นอน ถูกป่ะ เพราะก่อนหน้านี้สามโลไม่ได้ สามโลงานแม่งเด้งไม่ถึง ปรับเป็นห้าโล ปรับเป็นเจ็ดโล วิ่งแม่งไปรับสิบโล บ้าบอ <laughs> แม่ง คือตอนนี้ก็ประท้วงอะไรอย่างเรื่องแบนที่ไม่เป็นธรรม เช่นบางคนไม่มีประวัติอาชญากรรมแต่ทำไมถูกแบน คุณตรวจอะไรอยู่ คุณใช้อะไรทำ คุณใช้เอาซอสหรือเปล่า หรือคุณใช้พนักงานออฟฟิศทำ ทำไมมันถึงผิดพลาดได้เยอะขนาดนี้ เพราะว่าถามว่าถามว่า อ่า โพสต์ปั่นหรือเปล่าไม่รู้ โพสต์ปั่นหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีคนมานั่งปั่นโพสต์หรือเปล่า แต่ว่าถ้ามันมีหลายๆคนออกมาโพสต์ในกลุ่มไลน์มาต่างๆเยอะขนาดนี้แสดงว่ามัน มีความเป็นจริงสูง แล้วก็เรื่องประวัติอาชญากรรมที่ บางคน มีประวัติมาสิบปีที่แล้ว แล้วคุณจะไม่คิดเลยเหรอว่าอนาคตไอ้อดีตไอ้ปัจจุบันเนี้ยเขาเป็นคนดีแล้วจะไม่ให้เขาทำงานเลยเหรอ บางคนเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่ปีอะไรอะ เมื่อสิบปีที่แล้วอะ ใบสิ้นสุดคดีก็มีแล้วทุกอย่างมันถูก ไม่มีไม่มีแบบ ไม่มีมาตรฐานหรือว่าอย่างอย่าง Grab หรือว่า Lalamove แต่ก่อนน่าจะอยู่น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดปีมั้งเขาตรวจแค่สูงสุดคือเจ็ดปีหลังจากเจ็ดปีไปแล้วเขาไม่นับอะไรอย่างเงี้ยบางคนไม่บอกผ่านมาสิบปีแล้วพี่ ทำไมพี่ไม่ให้โอกาสผมเลยเหรอ เนี่ย ไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาตรฐานตรงไหน เพราะว่าหนึ่งผมว่ามาตรฐานมันควรจะดึงมาจาก Lalamove ถูกปะ ส่วนหนึ่งมันควรดึงมาแล้วก็มีความโปร่งใสนิดนึงกับคนขับ แน่นอนผมมองว่างานมันคงเยอะอะว่าไลน์แมนแม่งตอนนี้กระจายไปทั่วประเทศถูกปะแต่ว่าคุณเข้าใจกรุงเทพนิดนึง เขาเคยวิ่งวิ่งกับ Lalamove มาก่อนเนาะ แล้วอยู่ดีคุณข้ามมาแล้วแม่งโดนแบนอะเอาเป็นไป ทำยังไงวะถูกปะ เรื่องแอปดัดแปลงผมก็ชื่นชมว่าเขา จัดการได้ดีนะครับแบนได้ดีมากๆส่วนหนึ่งดีจริงๆก็หลายๆคนก็ผมก็ผมก็ขอบคุณว่าทุกคนได้ไปเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นเรียกร้อง อะไรบางอย่างเพราะว่าหนึ่งผมมองว่าแอปพลิเคชันที่เราไปเป็น partner ทั้งหลายเนี่ย เราต้องมีสหภาพขึ้นมาเหมือนบริษัททั่วไปใหญ่ๆที่มีสหภาพแรงงานเพื่อเอาไว้ชนกับบริษัทเพื่อเอาไว้แบบถ่วงดุลถ่วงดุลกัน ก็ขอบคุณจริงๆเพราะว่าในอดีตนู้นน่ะเมื่อ ห้าหก ปีก่อนน่ะสมัยที่มี Uber เข้ามาผมก็จะพูดถึงว่าเพราะว่าผมเคยขับรถเก๋งมาก่อน ก็มีคนเคยคิดเหมือนกันว่าตั้งสหภาพขึ้นมาแต่ว่าตอนนั้นน่ะ ด้วยการสื่อสารหรือโซเชียลและอย่างการขับรถของแต่ละคน มันรวบมันรวมผลได้ยากกว่า มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ผมว่าเขาแข็งแกร่งอยู่นะ เรื่องรถยนต์บางทีมันรวมยากอยู่ในสมัยก่อน ก็มีคนคิดจะทำแต่ว่าก็ไม่สำเร็จแต่ตอนนี้ทุกคนก็ ทั้งหลายๆแอปทั้งพวก อะไร Grab ไลน์แมน ฟู้ดแพนด้า อะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ถือว่าทุกคนรวมตัวกันได้แข็งแกร่งนะครับก็ยังไงก็เราเราต้อง เรียกร้องเขาบ้างบางทีเนี่ยคุณอาจจะถูกลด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 ราคาลงมาเรื่อยๆเลยนะ ถึงผมถึงบอกว่าอยากให้พวกเนี้ยเข้าไปอยู่ในกฎหมายแล้วมีกฎหมายมาควบคุม พอมีกฎหมายมาควบคุมอย่างน้อยอ่ะ ค่าส่งอาหารเราอ่ะมันจะได้เป็นมาตรฐานกันทุกแอป มันจะไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบเราตอนนี้ ไลน์แมน ก็มาทำโปรโมชั่นวิ่งหกงานได้ร้อยยี่สิบวิ่งสิบงานได้ร้อยหนึ่งได้ก็โอเคผมก็ถือว่ามันก็เป็นแรงจูงใจเป็น incentive นิดนึง นะครับยังไงก็ปรับ incentive ให้มันสมดุลเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ต่างจากรถยนต์นะมอเตอร์ไซค์เนื้อหุ้มเหล็กผมก็วิ่งอยู่ ผมก็วิ่งทั้งไลน์แมนและโรบินฮูดแต่ Grab ผมก็วิ่งรถยนต์แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้วิ่งหรอก ช่วงนี้รถเก่ารถรถมันเก่าแหละ ยังไงก็ออกมาพูดคุยเนาะเรื่องไลน์แมนที่ไปประท้วงกันว่าเป็น เพราะเหตุใดยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe ช่องอิมินทีวีด้วยนะครับ สวัสดีครับ